ผ่านอยู่แล้วเนาะ เอาแล้วว่าติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ย เราถ่ายคลิปครับ นี่ยังเบาอันนี้
ก้อยหมู
ก้อยหมู หมูดิบหมูสุก
หมูดิบ
ดิบพร้อมสุกพร้อมแม่นบ่
เออ
จัดไป แซ่บบ่นี่
แซ่บ
แซ่บ บักนาว บักนาวหยังนี่บักนาวแป้นบ่
นาวใหญ่
ฮะ
นาวใหญ่
มะนาวหยังก่อนนะ
นาวใหญ่นาวใหญ่
มะนาวใหญ่ผมบอกว่าที่บอกให้คนนั้นหูจักนำนะ
น้าแป้น
มะนาวแป้น
แค่มะนาวอย่างที่บ่ฮู้
หอมหอมหอมจริงๆ นี่ครับ ลุงยูน <laughs> น้องแม่ครับผม เป็นคนทำให้กิน บีบไปอีกครั้ง บีบไปอีกครั้ง ยังระบาดนี่
เป็นบักนาว
โอ้เม็ดมันต้องทิ้งครับ นี่คือการขยำครับผม ยำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเป็นจะแซ่บทันใดว่าได้ทายตอนต้นให้เบิ่ง นี่ละ ของแท้เบิ่งซะ หอมแต่ว่าหอมข้าวคั่ว
อื้อหือเป็นตาแซ่บแต่ว่า
มันโหนนะคนเห็ดจังว่าเป็นแต่แซ่บ ข้าวเหนียวหนึ่งไป
หนุนในติ๊บเป็นแบบว่า
ไม่ติ๊บ
เอาข้าวเหนียวมาดู
ข้าวเหนียวอยู่ใส่เนาะ
นั่น
โอ้โหไก่โพด
เดี๋ยวจะไปตั้งไว้
เอออุ่นไหมอันนี้ผัก <laughs> ผักคืออยู่ไก่เสียเดี๋ยวเราเอาเห็ดนี่ก่อนบ่
พูดมาก่อน
ที่มันก่อน
อืม
เป็นไงครับ ขาดยังขาดแซ่บ <laughs>
อื้อหือ
เป็นไงเบา ขาดแซ่บบ่
เป็นปากจักหน่อยเฮ้ย
ใส่ได้
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดตามมงกุฎ
ของแซ่บ
ขยำตอนนี้ขยำครับไข่กำลังขยำ ว่ามันหน่อยด้วยนี่ครับ เบิ่งในคลิปนี่มันจานน้อยๆอยู่แต่ว่าของแท้จานใหญ่เติบอยู่
สะอาด
เพื่อความสะอาดครับผมใส่ถุงมือพร้อม <laughs> ใส่เอียงเขาเอิ่น ใส่ปอกมือบ่
เอาความสะอาดถูกหลักอนามัย
แซ่บหลายซิม อ่ำเป็นไงครับ ขาดยังขาดแซ่บ
เบอร์
เบอ <laughs> ขาดเบอร์ไว้ป่ะท่าน
นะ
อันนั้นลุงมาซิมเนี่ย
เอ้ย
มาซิมเมื่อก่อนมันจะขาดยัง
ไม่รู้
เร็วเร็วเร็ว
ไม่จะชิมสุก
เอาเร็วเร็วโอ้
จะชิมสุก
โอ้หน่อยนึงหน่อยนึงแตะแตะกันเลย
อืม
ขาดยังเนาะวันนี้เนาะ
บ่ขาดแซ่บอีหลี
ขาด โอ้ยสัตว์ก่อนเลยไปทางนี้
แซ่บเลยหิวข้าว
ขาดยังเนาะวันนี้
โอ้โหย
อย่าว่าด้วยขาดแสบ ขาดยังครับ
กิน
ขาดใจ
<laughs> ขาดใจ อันนี้ก็เป็นกุ๊กครับผมอันนี้เป็นผู้ซิมครับผม เบิ่งดูให้ซิมซื่อๆเด้บ่ได้ให้กินเด้เบิ่งดู ผู้นี่ซิมปั้นข้าวเหนียวครับผมพี่น้องเบิ่งเอา
อืมได้
ขาดใจ
หมูนะ คันให้กินนี่ให้ซิมซื่อๆเด้นี่
นี่ครับอืม
โอ้ยเป็นไงครับ
อืม อื้อหือ
แซ่บ เอา แบ่งเครื่องครับแล้วก็คั่วครับผมแล้วก็เหลือดิบไว้เด้อ
ผู้ใดอยากกินตัวเอาเอง
โบ <laughs> เห็นแก่โต้เห็นแก่โต้ตัวนี้มาเดี๋ยว
เอ้า
นะ
คนกินทิพหลายคนเลย
นี่
ฟังขึ้นแล้ว
อาจารย์ซิมบ้างครับผม
อันนี้ซ่อนไปดิ
บ่มียังบ่มีครับผมเป็นไงครับลองซิมบ้างครับผม
เปลี่ยนใหม่เถอะ
เปลี่ยนไหมอาจารย์เปลี่ยนไหมครับ
ตัวนี้ย่างเนื้อย่างหมู
เอออยากกินอยากกิน เนี่ยคุยเอาไปต้องไปดาว ประเดี๋ยวจะพูดต้องไป
มีใช่ไหม
นั่นที่ไหน
เป็นยังไงลองซิมเบิง
ฝีมือใครนี่
ฝีมือเบายุ่นครับ
เบาเท่าดิ
<laughs> บับขาดยังครับอย่าว่าได้ขาดแสบ
อืมไม่ได้
<laughs> นั่นบอกให้ซิมแต่ว่าให้กินข้าวเหนียวพร้อม
ลูกโดดตรงนี้เนาะ
ลูกโดดบ่มี หาลูกโดดเอาซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวขอลาไปก่อนกำลังจะ กินเด้อ บึบ